Toyota Hilux ปี สองพันยี่สิบหก กำลังเป็นที่จับตามองอย่างมากและไม่ใช่แค่เพราะชื่อเสียงในอดีต แต่เพราะการปรับปรุงครั้งใหม่นี้ถือว่าเปลี่ยนแปลงจริงจัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของดีไซน์และสมรรถนะสำหรับประเทศไทยซึ่งเป็นหนึ่งในตลาดสำคัญที่สุดของ Hilux แน่นอนว่ารุ่นใหม่นี้จะเข้ามามีบทบาททั้งในกลุ่มผู้ใช้งานทั่วไปและกลุ่มเชิงพาณิชย์ เริ่มจากภายนอกก่อนสีขาวทำให้เส้นสายและดีไซน์ของตัวรถดูชัดเจนขึ้นมาก ตัวรถดูเฉียบคมทันสมัยและมีความพรีเมียมกว่ารุ่นก่อนก่อนกระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ใหญ่และตั้งชันมากขึ้น ช่วยเสริมความดุดันและโดดเด่นเมื่ออยู่บนถนน ไฟหน้าเลดดีไซน์เพรียวบางยิ่งขึ้นพร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันที่ออกแบบเป็นรูปทรงซีโค้งสวยช่วยเพิ่มทั้งความปลอดภัยและความสวยงาม โครงสร้างตัวถังได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูแอโรไดนามิกมากขึ้น แต่ยังคงความแข็งแกร่งในสไตล์กระบะพันแกร่ง รุ่นสีขาวว่าจะมีการตัดด้วยสีดำตามกระจกมองข้าง กันชนและซุ้มล้อช่วยเพิ่มความสปอร์ตและความดุดัน ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลวดลายใหม่มีให้เลือกแบบทูโทนในบางรุ่นย่อย ด้านท้ายมีการออกแบบฝากระบะใหม่พร้อมไฟท้ายที่เปลี่ยนดีไซน์ให้เรียบง่ายและดูทันสมัยมากขึ้น เรื่องของสมรรถนะเครื่องยนต์โตโยต้าให้ความสำคัญอย่างยิ่งในรุ่นนี้ คาดว่าจะมีให้เลือกหลักๆ สอง แบบในตลาดไทยเริ่มจากเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สี่สูบ สองจุดแปด ลิตรที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าและแรงบิดเกิน ห้าร้อย นิวตันเมตร ซึ่งแรงขึ้นกว่ารุ่นก่อนอย่างชัดเจน ทำให้การเร่งแซงการลากจูงและการขับขี่ทางไกลดีขึ้นอย่างรู้สึกได้ อีกทางเลือกคือเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรที่เหมาะกับผู้ใช้งานเชิงพาณิชย์หรือผู้ที่เน้นความประหยัดน้ำมัน ทั้งสองขนาดเครื่องยนต์จะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ หก สปีด หรือเกียร์ธรรมดา หก สปีดที่ได้รับการปรับแต่งใหม่ ยังมีข่าวลือเกี่ยวกับเวอร์ชัน Mild Hybrid ที่จะใช้ระบบไฮบริด สี่สิบแปด วี คู่กับเครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร ซึ่งถ้าเปิดตัวในไทยจริงจะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในเรื่องการประหยัดน้ำมันและการตอบสนองแรงบิดรอบต่ำ แม้โตโยต้ายังไม่ประกาศอย่างเป็นทางการแต่ก็มีภาพหลุดของรถทดสอบที่ติดสติกเกอร์ไฮบริดวิ่งอยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อน สอง ล้อหรือ สี่ ล้อโตโยต้าได้ปรับปรุงแชสซีและระบบกันสะเทือนให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะขับบนทางเรียบหรือทางลุย โช้คอัพใหม่และการปรับตำแหน่งแหนบหลังช่วยลดการโคลงของตัวรถและทำให้ควบคุมได้ดีขึ้นแม้บรรทุกของหนัก ในด้านราคายังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่ารุ่นเริ่มต้นขับ สอง จะเริ่มที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท และรุ่นท็อป สี่ ดับเบิลยู ดี เต็มสเปคจะอยู่ราวๆ หนึ่งจุดสาม ล้านบาท ถ้ามีรุ่น จี อาร์ Sport หรือรุ่นไฮบริดเปิดตัวอาจแตะถึง หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่อัปเกรดมา ก็ถือว่าราคาเพิ่มขึ้นอย่างสมเหตุสมผล ในประเทศไทย Hilux เป็นหนึ่งในรถกระบะที่ขายดีที่สุดมาตลอด โดยมักจะเบียดกับ Isuzu D-Max รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Toyota ตั้งใจเจาะกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการความพรีเมียมมากขึ้น แต่ยังคงไว้ซึ่งความแกร่งและทนทาน ไม่ใช่แค่เรื่องดีไซน์ภายนอกที่ดูดีขึ้นเท่านั้น แต่ภายในห้องโดยสารก็ได้รับการยกระดับเช่นกัน โดยเฉพาะรุ่นสีขาวที่ดูเหมาะทั้งกับการใช้งานในเมืองและทางวิบาก ส่วนกำหนดการเปิดตัวในไทยคาดว่าโตโยต้าจะเปิดตัว Hilux สองพันยี่สิบหก ในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบหก อาจจะเป็นเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคม โรงงานในสมุทรปราการได้เริ่มสายการผลิตไปแล้ว และโชว์รูมบางแห่งเริ่มเคลียร์สต็อกของรุ่นปัจจุบันเพื่อต้อนรับรุ่นใหม่ สื่อมวลชนและการทดสอบขับจริงน่าจะเริ่มไล่เลี่ยกันในช่วงเวลานั้น ถ้าคุณกำลังรอซื้อรถกระบะคงต้องอดใจรออีกไม่นานเพราะการอัปเกรดครั้งนี้ถือว่าคุ้มค่าแน่นอน และถ้ารุ่นไฮบริดเปิดตัวในไทยจริง ก็อาจเป็นตัวเปลี่ยนเกมในตลาดกระบะบ้านเรา Toyota Hilux สองพันยี่สิบหก ไม่ได้มาแค่ปรับโฉมเล็กน้อยแต่มาแบบปรับใหม่เกือบทั้งคันทั้งเรื่องดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ Hilux หรือกำลังมองหากระบะคันแรกรุ่นนี้คืออีกหนึ่งตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ